ไหนขอเสียงวัยรุ่นดังๆหน่อยสิ ร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับผม เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากจะลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะ คงและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายครั้งหนึ่ง เอ้เอ้ โอ้โอ้ในคืนที่แสนนานหากไม่มีเธอหัวใจคงเดียวดาย Help me please เอาอยากให้ไปตรงไหนขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับผม อ้าว คืออย่าเพิ่งคิดไปไกลนะ baby อ้าว ไม่ได้คิดจะจีบแล้วทิ้งฉันกันนะ no รักที่ให้ไม่ใช่ทุกครั้งทุกคราว SKS never let you down อ้าว อ้าวอ้าว เอาไหนขอเสียงคนข้างหลังหน่อยแล้ว If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนเอาคงคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้งหนึ่ง เอ้เอ้ โอ้โอ้ในคืนที่แสนนานหากไม่มีเธอหัวใจคงเดียวดาย Help me please ใครยังเป็นวัยรุ่นขอเสียงดังๆหนึ่งรอบหน่อยแล้ว พร้อมกันมา ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Yeah. If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะ คงและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้ I can be anything tonight, baby please, oh baby please. Tonight, tonight, baby เอาไหนขอเสียงวัยรุ่นนะสักทีครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมแกงส้มนะครับ สวัสดีครับ ไม่คิดว่าเจอคนเยอะขนาดนี้นะฮะ เชื่อว่าทุกคนกำลังหิวถูกต้องไหม หิวอะไร นะฮะ อ่ะครับก็สวัสดีนะครับทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับโหคนเยอะจริงๆนะฮะหวังว่า คนที่ได้ยินเสียงผ่านไปผ่านมานะครับ ก็คิดว่าน่าอยู่ในงานนี้นะครับ ใครที่ซื้อของกินอยู่นะฮะหาอะไรทานอยู่นะครับ แวะเข้ามาเจอกันได้นะครับ แวะเข้ามาที่งานนี้กันได้นะครับ เข้ามาฟังเพลงเพราะๆนะฮะนอกจากผมร้องแล้ว เดี๋ยวจะมีศิลปินอีกหลาย ๆ ท่านเลยนะครับมาร้อง แต่คนที่ผมอยากจะฟังมากๆเลยเนี่ย ผมเห็นป้ายเขาแล้วพี่วิววรรณรสเนี่ยผมอยากรู้เขาจะร้องเพลงอะไรร้องยังไงนะครับ ผมไม่เคยฟัง เดี๋ยวผมอยากจะนั่งฟัง เดี๋ยวถ้าเขาร้องผมจะนั่งข้างหน้านี้ด้วยเลยนะฮะ ไม่ค่อยกดดันเลยนะครับเพราะเขานั่งอยู่ในเต็นท์ข้างหลังนี่นะครับผมนะฮะอ่ะเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงประกอบละครนะครับที่ผมแต่งเองนะครับ แล้วก็ แต่งเองทำดนตรีเองนะครับ ร้องเองนะฮะคือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยแทบจะต้อง write แผ่นเองแล้วก็ไปขายเองเลยนะฮะ อะไรนะ โอ้ยชมนี้ก็เขินแย่สิครับผมนะฮะ อ่ะเพลงนี้นะครับประกอบ เสน่หาไดอารี่นะครับซึ่งประกอบทั้ง3ตอนเลยเดี๋ยวตอนผมกำลังจะ on air นะครับชื่อแสบเสน่หานะครับแต่ว่าหลายๆคนน่าจะเคยฟังเพลงนี้นะครับรักแท้หรือแพ้ใจนะครับใครร้องได้ช่วยร้องด้วยครับผม ใครร้องไม่ได้ขอดูมือสวยๆหน่อยเร็ว ความรักที่มีวันนี้มันเกิดจากแสนดีมากมายคนในฝันก็ยืนอยู่ข้างฉันและเรารักกันมากมายแต่ไม่คิดเลยว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปเมื่อเธอเข้ามา รู้สึกเหมือนอยากจะไขว่คว้าเธอมาเป็นของเราว่าไง ความรู้สึกอยู่เหนือเหตุผลแล้วในใจ ตอนนี้ผิดหรือถูกไม่รู้แค่ได้เลี้ยงลองเธอคนนี้รักจริงหรือแค่หลอกตัวเองว่าเรารักกันเพราะอาจจะแค่หลงทางหลงกันจนไม่ทันได้หักห้ามใจอยากจะหยุดไว้แต่ก็ทำไม่ได้ขาดเธอไปก็อยู่ไม่ไหวและยังไม่รู้มันคืออะไรรักแท้หรือแค่แพ้ใจ ตัวเอง Hey ซับซ้อนอยู่กับความหลงระเริงที่ได้รักเธอ ซับซ้อนปนกับความเพลอให้เธอทั้งกายและใจ แต่คนรักเราก็ไม่รักกลับโยนทิ้งขว้างเข้าไป ก็ผิดไหมที่ไม่ได้ใช้สมองแต่ทำตามหัวใจว่าไง ความรู้สึกอยู่เหนือเหตุผลแล้วในใจ ตอนนี้ผิดหรือถูกไม่รู้แค่ได้เลิ้มลองเธอพร้อมกันว่ารักจริงหรือแค่หลอกตัวเองว่าเรารักกันเราอาจจะแค่หลงทางหลงกันจนไม่ทันได้หักห้ามใจอยากจะหยุดไว้แต่ก็ทำไม่ได้ขาดเธอไปคงอยู่ไม่ไหวและยังไม่รู้มันคืออะไรรักแท้หรือแค่แพ้ใจ ตัวเอง เสน่หาพาเรามาไกลขนาดนี้ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะกลายเป็นคนแบบนี้ ได้แต่ยอมรับผลของการกระทำสุดท้ายฉันเองที่ต้องทุกข์ทนรักจริงหรือแค่หลอกตัวเองว่าเรารักกันเราอาจจะแค่หลงทางหลงกันจนไม่ทันได้หักห้ามใจอยากจะหยุดไว้แต่ก็ทำไม่ได้ขาดเธอไปคงอยู่ไม่ไหวและยังไม่รู้มันคืออะไรรักแท้หรือแค่แพ้ใจ ตัวเอง
ฝากบอกพี่แอนไลฟ์ตอนวิวขึ้นก็ได้ ไลฟ์ตอนวิวขึ้นก็ได้ เดี๋ยวแกเมื่อย
รักแท้หรือแค่แพ้ใจตัวเอง ขอบคุณครับ วินาทีต่อจากนี้นะฮะ ผมบอกเลยว่าผมตื่นเต้นแทนพี่สาวของผมมากเลยนะฮะ ต่อไปนะครับเราจะได้ยินเสียงร้องเพราะๆจากนางเอกที่สวยที่สุดเลยนะฮะคนนี้นะฮะมีใครอยากฟังเพลงจากพี่วิวขอเสียงหน่อยแล้ว อยากฟังเหมือนกันนะฮะเป็นกำลังใจให้พี่ผมด้วยนะครับขอเสียงกับพี่วิววรรณรสครับผม